ก็ได้เข้ามาเพื่อโปรดกันแต่ว่าฉันนั้นจะรอ ถ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขา อยากเป็นผู้สาวอาย ผู้สาวขา สี่สองอายเอามาได้หน่อย
สุดใจเป็นแรงใจกับแคนดี้ลากแกนแน่พี่น้องครับ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณที่ให้โอกาสให้เกียรติศิลปินตัวน้อยๆคนนี้
ครับผม ครับ
ได้มายืนบนเวทีขอบคุณท่านพี่น้องภาคอีสานสวัสดีค่ะ
สู้ๆกับแคนดี้ลากแก่นอีกสักครั้งครับแฟนๆครับพี่น้องครับนี่คืออีกหนึ่งศิลปินนะครับที่ให้เกียรติบนเวทีหมอลำรวมใจในสำหรับค่ำคืนนี้ครับช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับมาพบกับอีกหนึ่งศิลปินรับเชิญที่จะมาร่วมสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ร่วมนะครับสร้างความสุขให้กับแฟนๆในสำหรับค่ำคืนนี้เสียงปรบมือดังต้อนรับพระเอกลิเกเงินล้านศรรามน้ำเพชรครับ
สวัสดีครับ มีให้แค่เท่านี้ มีเพียงแค่เท่านี้ ไม่มีมากมายดังใครเขามี มีให้เพียงนิดน้อยแต่ให้ไปเกินร้อยไม่มีเงินตรามงกุฎชฎาแม่เงือกลอยไม่มีรถเก๋งแอร์เย็นอย่างใครเขามีไม้ตีเอ็กทอดังและคันเก่า พี่ไรหน้าตาในสังคมไฮโซ และจะเจอพี่ได้ก็แค่วงไฮอยู่กับฉันได้ไหม แก่เท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ร่วงโรยเป็นธุรีกลับสู่ธรณีฟังร่างนี้ไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อม กัน มีเธออยู่กับฉันสู้งานในทุก วัน ถึงไรยศถาศักดินาใดถึงชนชั้นล่างกับประชาไทยคนเรารักกันอยู่ที่ใจเงินทองหาได้มันก็สูญไปเราจะรักกันจนแก่เฒ่าไม่ใช่รักกันไว้แค่บางคู่รักกันไว้แค่เขาบางคนรักกันวังอังเปาบางทีรักกันเพราะว่าล้อสวยบางคู่รักกันเพราะว่าตีมวยผู้หญิงบางคนรักผัวรวยกระเทยรักผู้ชายเพราะหัวขอบคุณเธอที่รักถึงแม้ไม่มีอะไรถึงมีแต่ตัวและหัวใจจะอยู่ต่อไปจนวันตายอยู่กับฉันได้ไหมแก่เท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้รุ่งโรยเป็นทุลีกลับสู่ธรณีฟังร่างนี้ไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อม กัน ขอบคุณมากครับมีเธออยู่กับฉันสู้งานในทุก วัน มาเริ่มจากเราสองเรามาเริ่มจากคนสองคนมีกรรมเทศเป็นสองตนและแผงซอนเป็นสองคมชะตาฟ้าลิขิตที่จะสู่มานครมาอยู่กับฉันและรวมฝันให้ฉันเลิกความจนอดทนอีกนิดรักพี่ไม่เคยติดจานสอนรามคนนี้ไม่ใช่ข้าราชการถึงพี่จะจนแต่พี่อดทนไม่เคยอาจจะรักแม่ยอดยิ่งไม่ท้อที่จะวันตายอยู่กับฉันได้ไหม แก่เท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ที่ร่วงโรยเป็นผงรี กลับสู่ธรณีฟังเรื่องนี้ไปพร้อมกันฟังรางไปพร้อมกันฟังรางไปพร้อม กัน ขอบคุณครับ ฟังรางไปพร้อมกันฟังรางไปพร้อม กัน ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ
เสียงปรบมือต้อน รับสอนรามน้ำเพชรัอีกสักครั้งครับคุณแฟนครับ
ขอบคุณคร บขอบคุณมากครับขอบคุณ เสียงปรบมือนะครับแล้วก็รางวัลน้ำใจนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ดีใจมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ อย่าเรียกชื่อดังครับเขิน ขอบคุณมากครับขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆด้วยนะครับ วันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะครับผมก็ศรรามนะครับขอบคุณครับวันนี้ได้รับโอกาสที่ดีนะครับจากป่าช่วยพาม่วนนะครับและก็คุณพ่อดาบสอประถมบันเทิงศิลป์นะครับที่ให้โอกาสศรรามนะครับได้มาขึ้นเวทีนะครับศรรามก็ขอเป็นตัวแทนของ ลิเกไทยทั่วประเทศนะครับวันนี้มาขึ้นคอนเสิร์ตร่วมใจกันช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมชาวอีสานทุกๆคนนะครับวันนี้ก็ตั้งใจมานะครับก็อยากจะนำความสุขนะครับมามอบให้กับทุกๆคนแล้วก็นอกจากจะได้ความสุขสนุกสนานแล้วนะครับเรายังได้ทำบุญร่วมกันอีกด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนที่มาในค่ำคืนนี้นะครับที่ตั้งใจมาคนผู้ใจบุญทุกๆท่านนะครับกลับไปก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองครับรวยแล้วรวยขึ้นไปอีกนะครับรวยแล้วรวยเหลือเลยนะครับ <laughs> ก็ไม่เจ็บไม่จนทุกๆท่านเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ตั้งใจมาด้วยนะครับคณะศรรามน้ำเพชรนะครับก็จะร่วมทำบุญนะครับ ให้กับช่วยเหลือชาวอีสานนะครับที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับ ก็เดี๋ยว จะมอบเงินเลยหรือว่าจะ
เดี๋ยวไปมอบให้เดี๋ยวให้น้องศรรามไปมอบอยู่ที่กับป่าช่วยก็ได้นะครับ
ร้องเพลง อ๋อเอาได้ครับ
เพราะว่าเผอิญท่านติดภาระพอดีอาจจะไม่สะดวกขึ้นเวทีเนาะ
ครับถ้างั้นเดี๋ยวไปฟังผลงานเพลงต่อไปนะครับเป็นนี้เป็นเพลงสนุกสนุกเพลงนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ
ได้ครับ
ไม่ได้ร้องคนเดียวนะครับ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจแฟนถ้าถูกใจขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม ขอบคุณมากครับ ใครกรี๊ดขอให้รวยๆทุกคน เจ็บใจแค่พังแต่เห็นยังบ่ได้ คนที่ทำร้ายใจคือคนที่ใจสุดรัก ยามความรักมีคนใหม่ มองไหนก็ลำบากยากใจแท้ เอาความไว้ใจไปใช้ก็ถูกทาง ถูกให้ทุกอย่างดูสิยังเปลี่ยนแปลง คนมาแย่งก็บ่อายคนหลายใจก็บ่แคร์ว่า
ใจ ใจดำ จังแม่นมันเฮ็ดเฮ็ดคัก บังอว่าใคร อีกนิดก็เป็นกรรมตั้งใจทำบ่มีคำว่าพอ ตั้งแต่มันคักคักก็บ่หันสงสารกันบ้างเถอะน้อง
ปรบมือต้อนรับพี่เหมียว
รอ รอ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 เมื่อใดน้องสิรู้ต้นกันเมื่อใดน้องสิรู้ต้นกัน
เสียใจบ่ได้เสียใจบ่ได้เสียใจบ่ได้ดอกเด้ออย่าไว้ใจชายอย่าได้วางใจแฟนเสียใจบ่ได้เสียใจบ่ได้เสียใจบ่ได้ดอกเด้ออย่าไว้ใจชายอย่าได้วางใจแฟนอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าวางใจ มีแค่ไหนก็ไว้ใจ บ่ได้ดอกบอกกับหัวใจไว้เด้อ
บ่อาบน้ำบ่อาบน้ำ บ่ล้างมือพร้อม เป็นคือเสียงเพลงที่เขาว่าเอาไว้ คนที่เรารักใจร้ายสุดประมาณ วันนี้เราโดนใจ เขาทำร้ายแทบทุกวันแม้ใจ เอาพร้อมกัน จังแม่นมันเฮ็ดเฮ็ดคักแท้น้องบ่งอว่าใครจะช้ำอีกนิดก็เป็นกรรมตั้งใจทำบอกมีคำว่าพอ ตั้งแต่มันคักคักพอหันสงสารกันบ้างละน้อ รอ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 เมื่อใดน้องสิรู้ตอนกันเมื่อใดน้องสิรู้ตอนกัน
เสียใจบ่ได้เสียใจบ่ได้เสียใจบ่ได้ดอกเด้ออย่าไว้ใจชายอย่าได้วางใจแฟนเสียใจบ่ได้เสียใจบ่ได้เสียใจบ่ได้ดอกเด้ออย่าไว้ใจชายอย่าได้วางใจแฟนอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าวางใจ มีแค่ไหนก็ไว้ใจ บ่ได้ดอก บอกกับหัวใจไว้เด้อ
ใจบ่ได้ ใจบ่ได้ วางใจแฟ
โอ้ย
เย็น
เสียงปรบมือแรงใจอีกสักครั้งครับพี่น้องครับ
เย่ โอ้ย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
โอ้ย
ทุกเสียงกรี๊ดแล้วก็เสียงปรบมือนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณศิลปินดาวรุ่งขอเสียงกราบสอนรามหน่อยแล้
พี่เอ็ม ขอบคุณมากครับ
ว
หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขนะครับที่มอบให้นะครับยังจะมีศิลปิน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เป็นเกียรติให้พี่เอ็มออนมาร่วมแกมด้วยนะคะ
ชื่อดังอีกมากมาย
ขอบคุณมากๆค่ะ
ยินดีครับดีใจมากนะครับเป็นเกียรติมากๆครับ
ดีใจมากที่ได้มาร่วมร้องเพลง featuring กับลิเกเงินล้าน
เดี๋ยวในช่วงนี้นะครับขออนุญาตพี่บอกสักครู่หนึ่งนะครับพอดีทางด้านของผู้จัดงานขอเรียนเชิญท่านประช่วยนะครับที่จะรับซองนะครับมอบนะครับช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับ
ประทานโทษนี้ด้วย
จากน้องสอนรามและก็คณะลิเกสอนรามน้ำเพชรพี่น้องเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะครับ ถือว่าน้องสอนรามเป็นตัวแทนของลิเกทั่วประเทศนะครับ มาร่วมทำบุญในสำหรับค่ำคืนวันนี้ด้วย ขอบคุณหลายๆครับศิลปินท่านขอบคุณป๋าด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่อมรด้วยนะครับสวดๆแน่
สลาม ให้สลามพูดนิดนึงเนาะพูดเป็นไหม
เอาสอนรามมีอะไรจะฝากผลงานในช่วงนี้
พูดเป็นไหมฝากผลงานเพลง
ฝากอะไรถึงพี่น้องชาวอีสานหรือว่าบ้านที่กำลังโดนอุทกภัยอยู่
ก็อยากจะให้กำลังใจนะครับเพราะว่า
ครับ
จริงๆแล้วปัญหาอุทกภัยเนี่ยมีทุกปีนะครับแต่ละปีก็มีหนักและก็มีเบานะครับแต่ปีนี้รู้สึกว่าจะหนักมากขึ้น
ครับ
หนักมากสกลนคร
ด้วยนะครับ
ครับสกลนคร
นะคะ
หลายๆท่านก็
บ่ว่าจะเป็นขอนแก่นร้อยเอ็ด
ครับ
ครับเพื่อน
หลายๆท่านอาจจะรู้สึกท้อแท้แล้วก็บางท่านก็อาจจะมีการสูญเสียนะครับแล้วก็
ครับ
บ้านเรือนเสียหายมากมายนะครับ
ครับ
ใช่ครับก็อยากจะให้กำลังใจนะครับถือว่าเป็นฝันร้ายนะครับตอนนี้พวกเราคนไทยทุกๆคนนะครับก็มาร่วมใจกันแล้วนะครับที่จะช่วยเหลือทุกๆท่านที่กำลังเดือดร้อนอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็สิ่งที่สำคัญมากกว่าเงินทองข้าวของนั่นก็คือกำลังใจนะครับที่
แม่ค่ะ
คนไทยนะครับไม่ว่าภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ภาคเหนือทุกคนก็คือคนไทยนะครับก็อยากจะให้กำลังใจทุกๆท่านที่กำลังเดือดร้อนเนี่ยก็สู้ต่อไปครับ
ครับ
เดี๋ยวนะ
ครับ
ที่สำคัญพี่ได้ยินข่าวว่าสอนราม อยากจะหัดลำใช่ไหม
ใช่ครับอยากจะหัดรำนะครับ
หัดสิหัดลำ
รับขอนแก่นมีป่ะพี่เหมียว
คะ
เผื่อจะได้
รับสำรองขอนแก่นเขา
เพิ่นสิหัดลำทำนองขอนแก่นเดี๋ยวเอ็มออนไปหัดลำกันเด้อขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ
เสียงปรบมือกำลังใจด้วยนะครับสองศิลปินนะครับ
สองคน
มาครับ
พี่อมรจากวงเรืองศิลป์ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
พร้อมด้วยน้องสอนรามขอบพระคุณครับพร้อมด้วยคณะลิเกสอนรามน้ำเพชรด้วยนะครับขอบพระคุณหลายๆครับตัวแทนลิเกผ่านไปครับวันนี้มาทางด้านของเสียงลองเสียงล่ำ
นะครับ ขอบคุณแฟนคลับ
นะครับพี่น้องภาคอีสานบ้านเฮาขอบคุณพี่ส้มด้วยกันแล้วกันครับมาลัยสวยๆนะขอบคุณทีมงาน FC ตากล้องและ
เบรกแล้วว่าลีโอเห็นขวดลีโอตั้ง
อ้าวช่วงนี้ไม่อยากพูดอะไรกันมากคุณพรพิดี นะครับเอาช่วงนี้เป็นรายการสดยาวเลยนะครับพระเอกนางเอกสาวน้อยเพชรแพงนะครับเอาเริ่มจากคุณพรพิดีศิลปินตัวจริงเสียงจริงแฟนเก่าสารคาม ตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับ ศิลปินสุภาพรพิดีแฟนเก่าสารคาม ผู้ใดว่าฟันขอให้เดินอารมณ์ทางเพศเป็นเธอครับ
คนเยอะมากอ่ะ นึกว่ารถจะติดมาจากบางบัวทอง ไม่ติดเท่าไหร่ ไกลไหมอ่ะไม่บางบัวทองไกลไหมคะไกลไหมเกือบจะออกสุพรรณน่ะ สวัสดีค่ะ
แฟนเก่าสารคามศิลปินสุภาพรพิดี ยาวไปพี่น้องยาวไปส่งหน้าที่กับนะครับพระเอกนุ่มประจำทีมงาน นะครับนางเอกปีนี้สำหรับแพ้ล่ำเลือกผาแดงนางไอนะพี่น้องเด้อ
ถ้าได้ตัวกับวันตัวจะมาบ่ได้เจตนาเรื่องสามี ถ้าดีเราดีอย่างไว้ใจได้ไม่เคยเสียใจไม่เสียใจเสีย
อยากได้อ่ะหากล้องนี้หน่อยดิ
ขอเสียงคนที่หนีผัวมาเที่ยวได้จ้า
อีหลีนะครับสำหรับปีนี้ก็ได้รับในคอนเสิร์ตนะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้นะครับบอกเวลาให้สลับกันนะครับ
กลับเลยเหรอ เปล่ารอข้างนอก
สวัสดีครับผู้บริหารของระเบียบวาทะศิลป์ครับใจเกินร้อยครับ หัวหน้าเอมวัสนา สาวสวย2,000 ปีสาลา
บริษัทพัฒนามิวสิกครับคุณเอมวัสรา
ครับ
ที่คำชะโนด มานี่ลูกมาทั้งสามคนเลย ขอบคุณคุณติ๋มนะคะ เอาอาจารย์จ้อยยาวต่อค่ะ ผลงานเพลงนี้มาไปไว้รุ่นสุขุสุขคนนะค่ะเด้อ
ฝากนั่งอีกหน่อยครับผมเชอรี่ปิยพรครับ
เด้อค่ะเด้อ
ขอเสียงให้สาวขา
พิจารณาเลยนะพี่น้องเด้อ
เขาแค่ผู้สาวขาลองบ่แม่นผู้สาวขาเรือบ่ได้ขยันมันเพียรมาตายเสีย และบอกกันว่าบ่เคย มาสอบสิออกมันใจจึงบอก วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานมันมีผลแบบใด อยู่ที่ใดสองเบิ่งอายุไหล หัวใจน้องนี้ก็มี ผู้ว่ามีเขาน้องก็สิบ่ขอแค่ สิไปเย็นแต่ว่าน้องขอสิสบายสองบางที่เธอถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเราสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อขอ แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เปล่าเลิกกันแน่พอ อยากเป็นผู้สาว
ขอเสียงคนมักลางหน่อยเร็ว
บ่มีโอกาสนั้น บ่ฮู้ว่าจะคิดจังใด ที่ก็ยังพอแค่ได้ฟังใจมาน้องไว้ สิเป็นใจก็ฟังก็สัญญาแต่ว่าเอามาอยาก อารมณ์ยังไม่ฟังเป็นเพียงยา เรื่องของสองเรา เป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อขอ แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เปล่าเลิกกันแน่พอ สาวขา สองบังเธอถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา
ขับรถดีๆนะ
ไม่ได้เข้ามาเพื่อขอเธอแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เปล่าเลิกกันแน่พอสาวขา อยากเป็นผู้สาว สาวขา ที่สมัย
ศิลปินนางเอกสาวดาวรุ่งของหมอลำใจเกินร้อยน้องเชอรี่ปิยพรใจเกินร้อยค่ะ บัดนี้มาต่อด้วยศิลปินตัวน้อยๆนะคะนางเอกสาวประจำทีมงานหมอล ใจเกินร้อยค่ะนี่คือน้องแก้วสุจิตราใจเกินร้อย โอ้พี่อีอีค่ะ
ใช่ แต่ว่าคนละคณะไง ระวังรถ ระวังรถ ไป
ขอบคุณพี่น้องชาวไทยชาวอีสาน
อ๋อ
ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกคนนะครับ
หาพี่ตั๊กไม่เจอ ไปแล้วบ๊ายบาย
ต่อด้วยศิลปินสาวประจำทีมงานน้องสาววิสาค่ะ
หน่อยอะ
ศิลปินสาวไม่ดี ศิลปินสาวดาวรุ่ง
สดมาจนลาบ่เคยมีผัวสักที มันเป็นตัวอายน้องว่ามันสิ มีอยู่ดีบ่ให้ตัวอายไปใส่
ขอบคุณครับ ได้คลิปปะ ได้หมดเลย
จะมาจนลาบ่เคยมีใครเข้าใจ คันน้องสิทาอายว่าสิเป็นจังใดบ่ได้คือกันก็ว่า บ่ได้สักที ยัง
เราจะขึ้นรถนะเดี๋ยวมีใหม่ แฟนเยอะ แฟนคลับเยอะ
น้องกันตังตังพ่อพี่ ใจมันก็บ่ได้สักทีน้ำมูกน้ำมีมันเปียกมันถามหา อยู่บ่อยู่รู้สึกว่าหูคักคักเมื่อใดสิฮักน้องได้จะคือ ขอเสียงคนคิดฮอดหัวกัน
แดนเซอร์กับนี้จะพูดละลอแดนเซอร์ปฐม น้องวิวปฐมบันเทิงศิลป์นะขอบคุณหลายๆเด้อ ฝากศิลปินหมอลำใจเกินร้อยไว้ด้วยนะคะ